เฮ้ย เฮ้ย นั่นนะ
เฮ้ย มันทำอะไรกับเป็ดวะ
เฮ้ย มันกิน
ใช่เป็ดเปล่า อะไร
ใช่ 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 ใช่แหละ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่
ชาวบ้านแน่ๆเลย
ใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
นันจะไปใกล้นันมานี่
เฮ้ย ทุกคน
ตะบุสาเล็บสะดอเย็นเลย
ตอนนี้มันกินเป็ดนะทุกคน
มันกำลังกินเป็ดกันนะ ไปจับเป็ดป้ากับลุงเขาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ป้ากับลุงเขาบอกอะ
ไม่รู้ว่าเป็ดใครอะ โดนพวกมันเนี่ย
เอ้ย ดูมันกินกัน
โอ้โห
เหมือนจะหิวโหยจัดเลยอะ
มันหาปลาไม่เจอ ไปหาจับเป็ดชาวบ้านมากินเลยเนี่ย ดูดิ
ใช่
นี่นะ
เหมือนจะกินเป็ดว่ะ
กินดิบๆเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โห มันกินเลย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย เป็ดแม่งตายเลย
เป็ดยังไม่ตายด้วย ดูดิ
ตายเลยนะ
โอ้โห
เอาไงพี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์
พฤติกรรม
ดูพฤติกรรมมันนะ อย่าไปเข้าใกล้นะน้องนัน
ได้ ได้พี่
มันแย่งกินกันชิบหายเลยดูดิ
เฮ้ย จะทำอะไรเป็ดวะ
เฮ้ย
ก็กราบสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคน ก็วันนี้น้องนันก็จะพาไปพิสูจน์กับพี่แฟรงค์กันทุกคน มีลุงกับป้านะทุกคน เขาได้เล่าว่ามีเด็กสองคนนะทุกคน คล้ายๆกับลูกผีโพงนะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจทุกคน ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกทุกคน ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน ได้มากันห้าคนนะทุกคน นี่นะครับทุกคน
ก็สวัสดีด้วยนะครับ คืนนี้เนี่ยน้องนันเนี่ยมาร่วมพิสูจน์ด้วย แล้วก็มีพี่เชนนี่ มีพี่เชนแล้วก็น้องด้าอีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่นะทุกคน แล้วก็มีน้อง FC คนหนึ่งที่ยังมากับเรานะทุกคน
นี่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยทุกคน ไปพิสูจน์กันว่ามีจริงหรือไม่มีทุกคน ไป
ครับ ผมกับช่องพี่ๆและน้องๆเขาทุกคนนี่นะครับ ทางที่ผมจะไปพิสูจน์ผีโพงกันนะครับ
นี่แหละ เขาบอกทางนี้เลยพี่
ใช่ครับ เราไปกันเลย
ไปเร็วน้อง
ไป ไปดิพี่แฟรงค์
นี่ก็เนี่ยครับ ได้เริ่มเดินกันแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นพี่เชนนะ คนที่
จะร่องห้วยนะครับ ร่องห้วยที่เขาชาวบ้านเจอเด็ก
ชาวบ้านบอก
ผีโพง ลูกผีโพงนะที่มาหากินหาปูหาปลากินกันนะครับ จับกินกันนะครับ
เขาจะนำพี่ๆเขาทางมากกว่าผีโพงนะครับทุกคน
เอาละ ผมนำดีกว่ามั้งพี่ ผมนำหน้าดีกว่ามั้ง
ผมตามนะ
ผมชอบท้าทาย
ผมขอตามนะพี่เชน
เทศด้วยเลยแบบ
นี่นะครับ
วันนี้นะทุกคนก็ถึง
ผมเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะทุกคน
ก็ร่องห้วยที่ชาวบ้านได้ร่ำลือกันไว้ทุกคน เจอลูกผีโพง หุ้ย อะไรวะ ได้ยินเหมือนผมได้ยินแบบแฝง
น้อง FC กลัวไหม
กลัว
กลัวไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว มันอยู่กับพี่ๆเขาแล้ว ไม่ต้องกลัว มากันห้าคนอย่าไปกลัว ไม่ต้องกลัวนะ
บอกว่าให้เดินขึ้นไปทางเนี้ย มันไม่มีทางเดินเนี่ยดิ เราไม่เห็นทางเดินเลยอะ
เพราะเราเดินขึ้นไป
ก็ต้องลุยป่าอะพี่แฟรงค์
เป็นน้องแรกของเรา น้องวัดนะทุกคน
เฮ้ย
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 ข้ามหัวมาเลยอ่ะ
เสียงอะไรวะ มันจะเล่นเราแต่โอ้นี่เลยเหรอวะ
เรามาต้องห้าคนเราไม่กลัวหรอกเราสู้ตายอยู่แล้วพี่เชน
ถามว่ากลัวไหมคือไม่กลัวอยู่แล้วแต่ว่าเสียงมันมาลับๆล่อๆแบบเนี้ย
เป็นผมมาเป็น
เราเสียว
ทีมงานเลยนะบอกเลยว่าวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะเดือดแน่ๆวันนี้ อะไรวะ
มาก็เล่นเราเลยทุกคน
ระวังตัวกันนะ
ระวังตัวกันด้วยเด้อที่นี่คือคนนี้
พี่ตรงนี้มันต้องมุดหน่อยนะ
โอเค
ได้พี่
มันเป็นเหมือนคล้ายๆไม้ไผ่เลยว่ะล้ม
แบงค์นี้ว่าน่าจะเป็นทางเดินของผู้มันละมั้ง
เออคล้ายๆทางเดินพวกมันเลย
ที่มา หาปูหาปลากินกันนะ
มันเป็นที่โล่งๆโป่งๆเลย
ใช่
มันมีกระเป๋าอะไรดำๆวะ
ไหนไหนพี่แฟง เออเว้ย ต้องเดินไปดูป่ะแฟง
เป็นกระเป๋าอะไรดำๆที่เราได้ เราไปดูกัน
ประเด็นคือตรงเนี้ยทางมันตันแล้วพี่ หรือว่าเรามาผิดทางวะ
พี่ดูให้ แล้วที่ ป้ากับเขาพูดทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้แหละแต่มันตันเนี่ยดิ
เดี๋ยวพูด ไหนพี่จะนำไปดูนะ
ได้พี่
พี่ลองนำไปก็ได้
โอเค
แล้วผมดูแล้วเหมือนมันตันเลยวะ
ดูนะทุกคน นี่ครับ เพื่อน FC มาร่วมพิสูจน์นะทุกคน กลัวป่ะกลัวป่ะ
ทางลำบากพอสมควรนะ
กลัวอยู่ครับ
กลัวป่ะ
ไปได้ไหมพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ใช่ไหมพี่
ได้
ไปน้อง FC ไปหน้าเลยน้อง
โอเค
เนี่ย เราจะท้าพิสูจน์ก็อยากจะให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันนะครับว่าผีโพงมีจริงไม่มีจริงนะครับ
ใช่ครับทุกคน
จากที่ ป้ากับลุงเขาว่ากันนะหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับป้ากับลุงเขาพูดว่า
ถ้ามีผีโพงจริงๆนี่แน่
เขาเจอจริงนะทุกคนผมก็อยากจะลองมาพิสูจน์
ผมคิดว่าถ้ามีผีโพงจริงนี่
ว่าจะมีหรือไม่มีทุกคนเอางี้เลยทุกคน
น่าจะแข็งแรงพอสมควรนะทางนี้ไม่รู้
ถ้าเจอก็ พี่ FC ก็ได้เจอร่วมกับผมนะทุกคนถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอเลยนะทุกคน อะไรนะพี่
เอาไปกันเลยนะครับ
ไปไปพี่
เราเดินมาก็ตั้งไกลแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ครับ เฮ้ยน้องแฟรงค์
อะไร
พี่เห็นเหมือนรอยตีนวะ
ใช่หรอไหนไหนไหน
อย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหนทุกคน
นี่ครับนี่ไง
เออทุกคน
เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าน้องแฟรงค์ ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินได้ยิน อุ้ยได้ยิน
ฮะ
ข้างหน้าน้องขังนะ
ไหนไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน ชัดแจ๋วเลยทุกคน
เดี๋ยวพี่จะไปครับพี่จะไปดู
ด้านหน้าเราทุกคน เหมือนคล้ายๆผีโพงเลยทุกคน
นี่นะ
ด้านหน้าเราทุกคนตอนนี้ก็
โอ้
เริ่มแล้วทุกคน
ถ้าเรามาไม่เคยมาตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำโคกๆนี้ก็คงเข้าไปดูนะครับ
เจอกันแล้วทุกคนตอนเนี้ย
เบาๆนี่เบา
ทุกคนเจอแล้วทุกคน
อะไรนะ
เจอแล้วทุกคนตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าไปเข้าใกล้อย่าไปเข้าใกล้นัน
อย่าไปเข้าใกล้นะน้องนัน
นันอย่าเข้าใกล้
ผีโพงนี่มันทำร้ายคนนะ
มานี่มานี่นัน
กินอะไร
เราจะเจอของจริงนะทุกคน
กิน อะไรวะ
ที่โผล่เข้ามาทุกคน
นี่ชัดเจนเลย ใช่บอกพี่หรือว่าเด็กมาหาปลาวะ
หรือเปล่ากลางคืนคืนนี้จะมีคนมาหาปลาอะไรแฟน
มันดึกขนาดนี้
ลองคุยกันเรื่องดิพี่ลองทักกันเรื่องดิพี่ หุย
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปทำดูนะแต่พี่อยู่กลางๆ
โอเค
ข้างล่างนะ
ได้พี่
ไม่ทำแล้ว
ตอนนี้นะครับทุกคนพี่เชนก็ได้เข้าไปถามว่าทุกคน มันเป็นคนหรือมันเป็นผีโพงกันแน่ทุกคน
ผมซื้อให้มันแล้ว
นี่นะครับทุกคน
ฮะ ผมซื้อให้มันแล้ว มีทางไปทางไหน
ตอนนี้พี่เชนก็ได้ถามแล้วนะทุกคน เขาไม่ตอบนะทุกคน พี่เชนถอยออกมาก่อนพี่
ถอยดีกว่ามั้งพี่ เหมือนมันจะดุร้ายว่ะ
เหมือนมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องพี่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะสังเกตพฤติกรรมของมันก่อนนะ
ตอนนี้ เรา
คือเราต้องนั่งเป็นมุมเลย
สังเกตพฤติกรรมนะ ว่าเพื่อนไปทำอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้เราสังเกตพฤติกรรมก่อนนะทุกคน
น้องนั่ง
ของตัวนี้ว่าใช่ผีโพงจริงๆหรือเปล่า
ไม่เห็นไหม
ตอนนี้ผมก็นั่ง
นี่แหละเขาเข้าใกล้ๆมันก็
ดูพฤติกรรมของผีโพงสองตัวนี้นะทุกคน
นี่ครับ ผีโพง
ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปทุกคน
สองตัวนี้มันมีแรงมากนะครับดูดิครับดูครับ
นี่ทุกคนนี่พี่เชนเขาอยู่นี้พี่แฟงก็อยู่นี้นะทุกคนนี่น้องนายก็อยู่นี้นะ นี่น้องซีก็อยู่นี้นะทุกคน แล้วก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมกันทุกคน
มันไม่มีท่าทีที่จะสู้เราเลยว่ะ
ใช่ที่มัน
เหมือนมันไม่กลัวเราเลยอ่ะ
ไม่กลัวคนเลยอ่ะ
มันไม่กลัวเราสักนิดอ่ะ
อืม ไม่
มันไปไหนวะ กล้องผมอยู่ก็
ให้ผมลองทักไหมพี่แฟรงค์
อะไรนะ
ให้ผมลองคุยกันเรื่องไหม
เฮ้ยมันเจอเรามันหนี
เฮ้ย เฮ้ยมันเจอเราอ่ะ
มันเจอเรามันหนี
หนีแล้วทุกคนตอนนี้หนีแล้ว
หนีแล้ว หนีแล้ว
เฮ้ยไปแฟรงค์
ไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตาม
ตามไปดูวะ
น้องนันอย่าไปตาม
ใจเย็น
ไม่ตามเหรอ
ผีโพงให้ทำร้ายคนนะบอกไว้ก่อนนะ
ใช่
มันเป็นเหมือนกับเราเนี่ยนะบอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ
เออกลางวันมันเป็นคนกลางคืนมันเป็นผีนะเป็นผีโพงแล้วนะ
กลัวไหม กลัวเปล่า กลัวเหรอ
น้อง FC กลัวไหมครับ
กลัวน้อง FC เปล่ากลัว
กลัวอยู่ครับนี่ครับ
มันเดินทางนี้แหละ
เค ยเห็นแบบนี้ไหมน้อง FC
น้อง FC ก็บอกไม่ น้อง FC บอกว่า
เคยเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
โอเคโอเค
ไหนละไปดู
มันเดินไปทางนี้
เกาะกลุ่มกันไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกาะกลุ่มกันไว้นะอย่าห่างกันนะ
ได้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 
ครับครับ
มันเดินมาทางนี้
เดินมามากันขนาดนี้ไม่มีความกลัวแน่นอน
กินเป็ด
มาน้อง
มันไปไหนวะ ไอ้พวกนี้มันแอบแล้วเข้ามามันก็จะกลายเป็นคนนะใช่
มันแอบเรานี่หว่า
ใช่
ไม่เป็นไรเรามาเยอะเราไม่กลัวหรอก
ใช่ใช่
ถ้ามาน้อยเนี่ย
หุยหุย
แน่จริงก็ออกมาดิ ไม่ได้มาทำร้ายหรอกแค่อยากมาดู
ต้องจะท้าทายนะ
ว่าที่ลุงกับป้าแกเจอเนี่ย ใช่ผีโพงหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าจะเป็นเด็กหาปลาหาปู
ไม่พูดเลยนะ
จะท้าทาย
แต่ผมคิดแบบนี้นะทุกคน ดึกขนาดนี้แล้ว มันไม่น่าจะมีเด็กหาปลาหาปูมาบริเวณแถวนี้หรอก
เดี๋ยวจะไปส่องดูตรงหนองนั้นนะที่ว่ามีไหม
หุยมีหนองน้ำด้วยพี่แฟรงค์
ใช่ใช่ใช่
หนองน้ำใหญ่เลยพี่
มีไหม มีรอยมากินไหมมีรอยมาไหมมีรอยเข้ามาหากินไหม
หุย หุยพี่แฟรงค์มันเหมือนกระโดดข้างหน้าพี่แฟรงค์เลย
ไม่มีหรอไม่เจอรอยอะไร
ไม่มีไม่เจอคน
หุย
สักอย่าง
อะไรวะ
เสียงอะไรนั้น
เสียงอะไร
ไม่รู้ดำมาจากข้างล่างมันกระโดดพุ่มอะ
จริงเหรอ
ระวังอะ
จริงเหรอ เมื่อกี้มันเดินมาแถวนี้
ตอนนี้
ใช่ใช่พี่แฟรงค์
อ่ะ
เราทุกคน
หุยพี่แฟรงค์
อะไร
เมื่อผมได้ยินเสียงเป็ดร้องเลยพี่แฟรงค์ตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่ผมได้ยินอยู่ไกลๆเลย
เฮ้ย
หุย
นะ
หุย
มัน
คน
น้องใจเย็น
เสียง
พี่แฟรงค์นำหน้าผมดิพี่นำหน้าผมดิพี่
เราโยนไปดูดิ ช้าช้าช้า
ได้ได้
ช้านะดู
เราต้องไปช้า
ผมโยน
อย่า
มันอันตราย
ก้อนหินเลยนะ
ไปจู่โจมมันนะพวกนี้มันมีแรงเยอะนะผีโพงเนี่ยเพราะว่าตัวเล็กตัวใหญ่มีแรงเยอะนะ
พวกเนี้ย
ใช่ผมโยนมาแล้ว
คือถามว่ากลัวไหมคือเราไม่ได้กลัวมันหรอกนะเรามาเยอะเนี่ย ถ้ามัน เฮ้ย
หุยนั่นนะเป็ด
เฮ้ยมันทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็ด
กับเป็ดวะ
หุย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เป็ดเปล่าอะไรของเขาวะ
มันกินเป็ดใช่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  ใช่แหละมีแกผมได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ยแบบจับเป็ดชาวบ้านแน่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่
หุย หุย
มันกินเป็ดตัวนี้
นี่
นั้นจะไปใกล้นั้นมานี่
หุยทุกคน
ตาบุษราเหล็กกระดอยยันลึก
ตอนนี้มันกินเป็ดนะทุกคน
กำลังกินเป็ดกันแล้วไปจับเป็ดป้า กับลุงเขาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ป้ากับลุงเขาบอกอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็ดใครอะโดนพวกมันเนี่ย
ใช่ เอาดูมันกินกัน
มันด้วย
โอ้
เหมือนจะหิวโหยจัดเลยอะ
มันหาปลาไม่เจอไปหาจับเป็ดชาวบ้านมากินเลยเนี่ยดูดิ
ใช่
นี่นะ
เหมือนจะกินเป็ดว่ะ
กินดิบเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหมันกินเลยดิบโอ้ย
โอ้ย
คุยเป็ดแม่งตายเลย
ดูอย่าเป็ดยังไม่ตาย
เป็ดยังไม่ตายเลย
ไม่ตายเลย
ด้วยดูดิ โอ้โห
เอาไงพี่แฟง พี่แฟง
ดูพฤติกรรมมันดิ
ดูพฤติกรรมมันกันอย่าไปเข้าใกล้นะน้องนัน
ได้ได้พี่
มันแย่งกินกันชิบหายเลยดูดิ
เฮ้ยจะทำอะไรเป็ดวะ
เฮ้ย ไปนะ
เฮ้ย ทำอะไรเป็ดวะ
เฮ้ย
เฮ้ยกล้องผมเป็นไร
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยพี่แฟง
นันใจเย็น
เฮ้ย ไม่รู้มันเอาเป็ดไปไหนทุกคน
หรือลากไปขึ้นข้างบนเลย
ลากเป็ดไปกินวะ
ไปกินในป่าหรือเปล่ามั้ย
เฮ้ยมันเอาไม้โยนใส่ผมว่ะ
ก็บอกแล้วให้มันเดินหลังพี่
มันทำร้ายนะผีโพงนี่ทำร้ายคนนะน้องนันระวังนะ
มันก็ไม่เชื่อ
ดูดิดูรอยมันกินดิ ดูดิ
โอ้ย
ดูนะครับนี่ครับรอย
เหมือนมันจะเดินไปทางเนี้ย
ขึ้น
โหดูดิคนแม่งลงเต็มเลยพี่แฟง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยมันไม่ให้เข้าใกล้หรือเปล่าวะ
ไหนวะอะไรวะมากันเยอะขนาดนี้
เฮ้ยนัน
ดูทุกคน
มันร้องจริง
นี่ครับ
ดู
มันกิน
คนเป็นนี่ กระจับกระจายเต็มเฮ้ย
มันอยู่บนนี้แหละ
กระจับกระจายเต็มไปหมดเลยนะทุกคนดูคนเป็นนะทุกคน
เราเข้าใกล้มันมากเกินไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันกำลังขู่แล้วดูสอง
ใช่
ใช่
น้องนันอย่าไปใกล้นะ
ได้พี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็ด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 
เป็ด
เอาไงดีพี่
เป็ดเป็ด เป็ด แสดงว่ามันไม่ให้เราเข้าใกล้แน่
ดูมันตีใหญ่ดูมันตีใหญ่ดู
เฮ้ย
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 อยู่นะเว้ย
เฮ้ย หยุดนะ
จะทำร้ายเป็ดนะ เฮ้ยมันจะหักคอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาไงดี
แฟงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่
เมื่อที่
มันจะฆ่าเป็ดแล้วพี่แฟง
ใจเย็นที่เองพี่ก็ใช้สติอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย แฟงใจเย็นนะพี่แฟง
จะเข้าไปนะ
ไม่กล้าเข้าไปเนี่ยดิ
มันทำร้ายคนนะผีโพงนี่
เรามากันเยอะก็จริงนะทุกคน
เฮ้ย
นั่นอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม้ฟาดหน่อย
นี่นี่นี่
คนเอาไม้ฟาดเลย
ถ้าผมเอามีดมานี่ผมวิ่งไล่เข้ากวดแล้วเนี่ย
นี่เราไม่มีอะไรมาเลยไงวันนี้
เราแค่มาพิสูจน์ไง
ใช่ไง
มันอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเห็นเป็ดเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่นะ
คุยคุย
พี่กล้วยพี่กล้วยลูกเล็กดิ นี่ครับนี่ครับ
ตอนนี้มันเงียบแล้วพี่แฟง
อยู่ข้างหลังนี้พี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวตั้งสติก่อน
น้องนันใจเย็น
น้องนันนี่ใจพี่จู่โจมอย่างเดียวเลย ไม่เป็นห่วงพี่เลย
เป็นห่วงดิพี่
ดูขนลุกดิ
คนลุกเที่ยว
ขนลุกไปเลยว่ะ
นี่นะ
โอ้มัน เป็ดยังไม่ตายดีด้วยพี่แฟง
มันกินดิบๆมาเลย
เฮ้ยมันไปไหนวะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ระวังอ่ะพี่ เฮ้ยมันเสียงวู้ฮู้ฮู้นู่นพี่
เฮ้ยเนี่ยรอยขนเป็ดเต็มเลยเนี่ย
โอ้โห
ดูดิ
มันเสียงหัวร้อนนะทุกคน
นี่นะ
ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูขนเป็ดนะ
นี่นะครับเป็ด
คือเยอะมาก
มันน่าจะกินมัน
เห็นบาดเต็มเลยอ่ะ
นี่นะ
หายไปเลยเฮ้ย
ระวังนะพี่แฟงเพื่อมันจะซุ่ม
ดูดีๆนะดูดีๆนะ
ไม่กลัวหรอก เรามากันต้องเยอะ
ทุกคนนี่ ขนเป็ดนะ
มันเดินมาทางนี้แหละ
เต็มเลยตอนนี้ ขนเป็ดที่เยอะมากคนไม่รู้ว่า เราจะเข้าไปน้องเป็ดได้เลย
เฮ้ยเสียงอะไรข้างหน้าว
โอ้โหกำลังจะไปแล้วทีนี้
เฮ้ยดังมาจากข้างหน้า
เราก็อยู่กันเยอะนะทุกคนแต่เราไม่มีอาวุธเลยนะทุกคน
เหมือนจะเจอมันนู่นเหรอพี่
นะ
ไหนไหนไหน
นู่นนู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
ไอ้ตรงนี้ตรงไล่ป้าเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่โอ้ย
ใช่ใช่
มันฟาดเป็ดว่ะ
เฮ้ยมันฟัดเบ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยหยุดหยุด หยุดนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตีเป็ดใจเลยครับพี่ เฮ้ยมันแทงเป็ดด้วยพี่
ลากไปเดี๋ยวขึ้น
พี่ไปพี่ไป
ลากโทษดิเดี๋ยวขึ้น
ไป
ไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไปเป็ดแล้วพี่จับเป็ดด้วย
ไป ไปจับเป็ดไปจับเป็ดนั่นจับเป็ด จับเป็ดมาจับเป็ดมา
จับเป็ดดูดิมีรอยป่ะ
ทุกคนครับเหมือนมันจะกินเป็ดนะแต่มันไม่กล้ากิน
ทุกคนนี่
100% มันกลัวพวกเรา
เฮ้ย มันอยู่แถวนี้เองพี่เมื่อมันจะเข้ามาเอาเป็ดอะ
ไม่ต้องกลัว
พอ
น้องจับหน่อยจับเป็ดหน่อย
จับเป็นอะไรสิ
มันจะเอาเป็ดใครมากินวะเนี่ย
เป็ดชาวบ้านที่มาทำไร่อยู่แถวนี้ละมั้ง
เฮ้ย
เพราะตรงนี้ก็ไล่เขาแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยไล่เขาอยู่ตรงนี้เลย
ไล่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาปลูกผักที่ป้าสองคนกับลุงเขาพูดเลยจริงด้วย นะ
ใช่ไงทุกคนไม่เป็นไร
ช่วยชีวิตเป็ดได้นะทุกคน
เป็ดปลอดภัยแล้วก็โอเคละ
ใช่พี่
อืม
เอาไงต่อดีพี่ ผมว่าพี่พงษ์ตัวนั้นก็จะไม่ออกมาให้พวกผมเห็นแล้วผมว่า
ฮะ
เพราะอีกอย่างเรามาต้อง5 คนพี่พี่คิดดูดิ
เมื่อกี้ดีนะผมเข้าวิ่งเข้ามาไม่งั้นนะมันเอาไม้ฟาดแน่
ระเวงกลับ
ทุกคน เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าแค่เป็ดเราได้คืนเป็ดไม่รู้เป็ดใครเดินต้องไปตามหาเจ้าของนะ
ได้พี่
เราพาเป็ดกลับกันดีกว่า
ใช่
ได้พี่
แสดงว่าลูกผีโพงแม่งมันหิวจริง
อืม
ใช่พี่
กลับกันดีกว่ามึงทุกคน
กลับไปครับ
ครับผม
ก็ทุกคนครับ
ก็ถ้ายังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคน
กดแชร์
เป็ดปลอดภัยนะนี่เป็ด
ให้ผมน้องนันด้วยนะครับทุกคน
คุณน้องเป็ดเลยนะ นี่
ก็ทุกคนครับตอนนี้เบรกก็ปลอดภัยนะทุกคน
ปลอดภัย
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนันด้วยนะทุกคน
พอเวลา
ก็เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน
เป็ดเนี่ย
ต้องขอตัว
เป็ดไม่มา
ลากันกลับก่อนทุกคนต้องกลับไปหาเจ้าของเปลี่ยนนะทุกคน ไปทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะทุกคน
เป็ดนะตอนนี้เป็ดปลอดภัยนะทุกคน